ครับสวัสดีครับพี่น้อง YouTube และ Facebook ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว เกี่ยวกับหน้าไม้ยิงปลานะครับหน้าไม้เชียงรายนะครับเนาะ นะครับ ตัวนี้จะเป็นทรงกำคอนะครับตัวนี้ จะมีมือจับทรงกำคอนะครับตัวนี้จะเป็นไม้ชิงชันนะครับ ไม้ชิงชันนะครับเนาะ ทางเหนือเรียกว่าไม้เกล็ดนะครับ นี่ครับลักษณะ จะเป็นไม้ เกล็ดแดงนะครับทางเหนือเรียกนะครับ ภาคกลางก็เรียกว่าไม้ชิงชันนะครับ นะครับลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบไกเซฟนะครับไกเซฟนกนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ จะเป็นปีกโรลเลอร์นะครับปีกโรลเลอร์40 เซนนะครับ โรลเลอร์เป็นโรลเลอร์ลูกปืนนะครับโรลเลอร์ ยางนี่จะตัดอยู่ที่22 เซนนะครับ ยางจะเป็นลักษณะยางขุ่นนะครับตัวนี้ จะ แข็งมากนะครับตัวนี้ แรงมากนะครับ ยางขุ่น ตัดที่22 เซนยาง15 มิลนะครับ ช่วงชักอยู่ที่70นะครับช่วงชัก ทิ้งปลายอยู่ที่35นะครับ รางจะเป็นรางมะเฟืองครับ รางจะเป็นรางมะเฟืองเหลี่ยมนะครับ นี่ครับลักษณะรางมะเฟือง เป็นอย่างนี้นะครับ รางมะเฟืองเหลี่ยมนะครับ ลักษณะจะสวยงามมากนะครับรางมะเฟืองเหลี่ยมนะครับ จะเป็น ลดน้ำหนักปลายนะครับรางมะเฟืองเหลี่ยม น้ำหนัก7 ขีดนะครับไม่หนักนะครับเบานะครับ ตัวนี้รางมะเฟืองนี่ถ้าประกอบกับด้ามมันจะพอดีนะครับน้ำหนัก กับพันท้ายจะพอดีเลยนะครับ ไม้ชิงชันนะครับ สนใจ ติดต่อได้นะครับตามเบอร์โทรนะครับ ผมจะทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ ติดต่อได้นะครับราคา จะตั้งไว้ที่ 3,500 บาทนะครับราคานะครับสำหรับ ไม้ชิงชันนะครับรางมะเฟืองเหลี่ยมนะครับปีกโรลเลอร์ลูกปืนนะครับตัวนี้นะครับ พิเศษเลยนะครับ 3,500 บาทครับ ไม้ชิงชันนี่ก็ค่อนข้างที่จะ หายากเหมือนกันนะครับชิงชันนะครับ ทางเหนือเรียกว่าไม้เกล็ดแดงนะครับ แข็งมากนะครับไม้นี้ เนื้อไม้จะละเอียดนะครับแข็งมาก ครับ อันนี้ลักษณะ โป่งไกด์นะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ ฝังเป็นลักษณะอย่างนี้ ตัวนี้ รางนี้จะยึดอยู่3จุดนะครับ ยึดติดกับไอ้ พันท้ายนะครับ1จุด2จุดแล้วก็ ด้านหลังอีก1จุดนะครับ3จุด นี่ครับยึดติดแน่นเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวหลุดนะครับนี้ รางนี้ค่อนข้างที่จะมาตรฐานนะครับ ผมทดลองยิงดูแล้วนี่แม่นมากนะครับ ครับสนใจทักมานะครับสนใจติดต่อมาตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ 3,500 บาทครับ เก็บเงินปลายทางก็เพิ่มอีก100 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับตัวนี้ล่าสุดเลยนะครับทำ สดๆร้อนๆนะครับเพิ่งเสร็จวันนี้นะครับตัวนี้ไม้ชิงชันทำได้อยู่ประมาณ4กระบอกนะครับตอนนี้ เป็นกระบอกแรกที่ทำออกมานะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ ทรงลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ จะเป็นทรงกำคอหรือว่าทรงมือสอดนะครับ หรือว่าทำได้หมดนะครับตัวนี้จะเป็นทรงกำคอนะครับ ทรงกำคอ จะมีร่องนิ้วนะครับ จับพอดีมือนะครับจับ นะครับ พอดีกับมือนะครับ สนใจทักมาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นการ ให้ติดตามผลงานคลิปต่อๆไปนะครับ ก็จะมารีวิวให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ <coughs> รับชมแล้วก็ติดตามสินค้าได้เรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับ